สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอเตือนหน้ากากผ้าไม่ปลอดภัยแล้วแนะรัฐจัดหาหน้ากากให้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยอดผู้ติดเชื้อยังเพิ่มไม่หยุดในวันนี้ ยี่สิบแปด มิถุนายนบวก ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายการติดเชื้อกระจายไปหลายจังหวัดและน่าเป็นห่วงเรื่องสายพันธุ์ที่พบว่าเดิมสายพันธุ์อังกฤษทำให้ระบาดเป็นวงกว้างอย่างรวดเร็วเปลี่ยนเป็นสายพันธุ์อินเดียที่ระบาดเร็วและแรงระบาดเพิ่มขึ้นโดยล่าสุดพันเอกพิเศษโดยล่าสุดพันเอกพิเศษนายแพทย์ธนพันธ์พิบูลบรรณกิจที่ปรึกษาแผนกโรคติดเชื้อโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเปิดเผยผ่านเฟซบุ๊กถึงสถานการณ์ขณะนี้ว่าประชาชนทั่วไปไม่ควรสวมหน้ากากผ้าอีกต่อไปแล้วโดยระบุว่าเรื่องบางเรื่องถูกมองข้ามทั้งที่อยู่แค่สันจมูก หนึ่ง กลุ่มรอวัคซีนทางเลือกเพื่อฉีดเข็มหนึ่งและสองต้องทราบว่ากว่าจะได้มาต้องอีกอย่างน้อยสามเดือนช่วงนี้พวกคุณจะทำอย่างไร สอง กลุ่มที่ต้องการเข็มสามหลังได้วัคซีนภาคบังคับครบสองเข็มโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์ตั้งสตินะครับเราต้องเป็นตัวอย่างในการรอให้ผลการศึกษาชัดเจนและได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจนเป็น Standard Recommendation แม้ว่าแนวโน้มขณะนี้จะเชื่อว่าคงต้องฉีดแน่ก็เหมือนกันถ้าไม่วางใจผลของวัคซีนพวกเราจะทำเช่นไรถ้าไม่ฉีดเพราะไม่เชื่อวัคซีนที่รัฐบังคับจัดให้หรือฉีดแล้วแต่ไม่ไว้ใจว่าวัคซีนที่ได้ว่าจะเอาอยู่ให้ตั้งสติแล้วย้อนกลับไปถามตัวเองว่าที่ผ่านมารอดจากการติดเชื้อมาได้อย่างไรเรามัวแต่วุ่นวายเรื่องชนิดของวัคซีนและปัญหาเชื้อกลายพันธุ์จนลืมคอนเซปต์เบื้องต้นที่ว่าไม่รับเชื้อไม่เป็นโควิดหนึ่งไม่รับเชื้อโดยซ่อนตัวอยู่แต่ในบ้านติดต่องานผ่านอินเทอร์เน็ตตุนของไว้กินสุดท้ายก็หมดก็ต้องออกมาอยู่ดีดังนั้นการซ่อนตัวไม่ใช่ทางออกสองไม่รับเชื้อโดยการใส่หน้ากากไปทุกที่ถ้าล้างมือถือระยะห่างคงปลอดภัยแต่สิ่งที่ไม่มีใครประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบคือในวันก่อนในยามที่รอบตัวมีคนติดเชื้ออยู่ไม่มากไปไหนมาไหนด้วยหน้ากากผ้าแม้โดยทฤษฎีจะป้องกันเชื้อออกแต่ไม่กันเชื้อเข้าอาจไม่มีผลกระทบมากนักเพราะโอกาสเจอเชื้อสัมผัสโรคแบบจังๆคงยากแต่วันนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปมองไปทางไหนน่าสงสัยว่าจะมีคนที่มีเชื้ออยู่ดังนั้นการที่ยังส่งเสริมการใช้หน้ากากผ้าสำหรับประชาชนทั่วไปน่าจะไม่ปลอดภัยเสียแล้วข้อเสียอีกประการของหน้ากากผ้าคือไม่มีสารโลหะที่ใช้คีบดั้งจมูกดังนั้นพูดไปหลุดไปอารมณ์เดียวกับใส่ surgical mask และไม่ปรับลวดตรงสันจมูกให้แนบกับใบหน้าหน้ากากที่ดีต้องสามารถปรับให้แนบกับหน้าให้มากที่สุดดังนั้นรัฐต้องเร่งจัดหาหน้ากากอนามัยในระดับ surgical mask แบบที่แพทย์พยาบาลใส่กันจำหน่ายในราคาถูกหรือแจกจ่ายพร้อมประชาสัมพันธ์แนะนำวิธีใช้ที่ถูกต้องแก่ประชาชนทั่วไปโดยเร็วอย่างทั่วถึงไม่ว่าเชื้อจะกลายไปไหน ไม่ว่าวัคซีนตัวไหนจะด้อยค่าลง แต่หน้ากากอนามัยที่ได้รับการใช้อย่างถูกต้อง ไม่เคยทำให้ผู้ใช้ผิดหวัง รับรองกันได้ทุกสายพันธุ์ หน้ากากหลุดเมื่อไรเสี่ยงเมื่อนั้น ต่อให้ฉีดวัคซีนมาแล้วก็ตาม ส่วนใหญ่หลุดตอนนั่งทานข้าวหรือรุมส้มตำด้วยกัน แฮชแท็กหลีกเลี่ยงหน้ากากผ้า ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ